ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่ได้ติดตามผมเนาะก็ฝากติดตามด้วย
ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเราก็อยู่ในเกม Driving Empire นะครับวันนี้ก็จะมาลองรถใหม่นั่นเองนี่แมคลาเรนนะครับพันห้า นี่เอาไปเลยสไปเดอร์พันห้าพรีเซนต์นะครับเรียบร้อยได้มาแล้วเท่เท่ โคตรเท่เลยครับพี่
เฮ้ยเปิดเปิดราคาด้วยอะ
ใช่เหรอเปิดประตูได้ด้วยเหรอ น่าน่า เดี๋ยวเราไปแต่งกันเลยดีกว่าเดี๋ยวว่าไปจุดเริ่มต้นก่อน
ขับไปขับไปขับไป
ขับไปทำไมเสียเวลา
เว้ย
ไปไปอีกที่แต่งหนึ่งนะนี่ อย่างเท่อะ ไปไปไปที่แต่งซ้ายไปที่แต่งข้างนอกเราเปลี่ยนแบบ เบื่อเบื่อเขาเบื่อข้างในแล้วไงไปข้างนอกหน่อยดีกว่า
ที่นี่เบียดกูได้ นอน
ผมว่าแบบเงินแต่งของผมไม่น่าเอ้ยเลยเปล่าอ๋อยังไม่เลย เงินแต่งของผม โอ้ยเนาะ รถติดอ่ะไต่ขึ้นไม่ได้นี่ไงได้แล้ว มาดูนะว่าใช้เท่าไหร่มาเดี๋ยวลอง เดี๋ยวขายรถไอ้นี่แล้วกัน
โอ้โห
เท่าไหร่ แมคลาเรน เอ็ม พี สาม
เอ๊ะอะไรก็แสนละ
โอเคมีสองแสนหนึ่งนะ โอเค เสียงอย่างดังเลย โอเคเราแต่ง performance นะอันแรกไม่ไม่เอา หูย จุกนะเนี่ย เหลืออยู่เก้าหมื่นแล้วกิน โอเค twin turbo โอเคถือว่าดีเข้า twin turbo มาให้เบรกเอาเป็น
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรเฉียดอะไอ้เหี้ยโอ้โห
จึ๊บทายนะครับ สองหมื่น อย่างแพง เอ ดับเบิลยู ดี ไป บูทนะครับบูทสองหมื่นสามโอ้ยโคตรเฉียดอ่ะ ทุกคนเกือบเงินไม่พออ่ะนี่เดี๋ยวมาแต่งสีกันหน่อยดีกว่าเอาสีอะไรดีกิน
ไม่รู้กูสีน้ำเงิน
เมื่อกี้หลุดคนดูอะโถเข้าใหม่มา เดี๋ยวเราไปแต่งตรงด้านหลังก็ได้
เร็ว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 อะไรไม่รู้อ่ะ
เราแต่งตรงด้านหลังดีกว่าคนดู
ว่าอังคารนอนดีกว่า
เออเราไปแต่ง
เจ็บกินยาแบบเป็นตา มาวินมาเล่นไอ้นี่มาเล่นเอ่ออะไรอ่ะ
แป๊บนึงขอแต่งรถก่อนสกิด
เล่นเอ่ อ เออก็ได้
เอาเป็นสีแดงไหม สีแดงเบื่อแล้วอ่ะ สีขาวเหรอ
คิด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 
สีขาววะ
เออ
สีขาวก็เท่ดีนะ
แอนดี้คุณสาว เออนะฉันไปนอนดีกว่า
สีเทาเหรอเอาสีเทาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวริม เอาขาวขาว เฮ้ยเอาสีเทาๆหน่อยด้วย ต่อมาก็อินเทอร์ข้างในเป็นสีอะไรดี ข้างในอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวเอารถคันนี้เป็นธีมสีน้ำเงินดีกว่า
ไม่รู้ว่านี่อยู่ดันดันขึ้นตัวโดนน้องการคุณนอนเดี๋ยวความความ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาสีขาวละ
เธอ รอหลีบกินยาตัดหูตา มามาเทสกันค่ะว่า ถ้าความเร็ว
สีฟ้าอ่อน
แต่เลี้ยวยากจัง
ประมาณนี้แล้วกัน ฟ้าอ่อนนะคนดูแล้วก็คาลิปเปอร์คาลิปเปอร์ เบรกเบรกน้ำเงินแล้วกัน โอเคได้อยู่ อืมแต่งเต็มมาแข่งแดกว่าแข่งแดกกันว่า
ว่าเจ้าบุรี
มาเดี๋ยวลองขับดู
ความเร็วนะฮะความเร็วสูงสุดประมาณสามร้อยหกสิบห้าสามร้อยหกหกสามร้อยหกเจ็ดนะฮะถ้ากดไนโตรก็เป็น
ความเร็วสูงสุดอ่ะ
ถ้ากดไนโตรประมาณสี่ร้อยยี่สิบนะฮะ
ความเร็วสูงสุด ประมาณสามร้อยหกสิบ หกเจ็ดประมาณนี้แล้วก็กดไนโตร
อ่า
สี่ร้อยยี่สิบห้า สี่ร้อยยี่สิบสาม สี่ร้อยยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้
ใช่ประมาณ
เดี๋ยวเราไปแข่งแดกกันเลยดีกว่า
ประมาณ คิดคิดคิดเธอดี
มามามาหนึ่งหนึ่งแดกกัน
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
เฮ้ยมันคูณสอง ไอไอไอนั่นน่ะของขวัญมันคูณสอง
เอ้า เพิ่งคูณสองไอ้
เอาไอ้ทราบ
เอาแข่งแดกกันแข่งแดกกันเดี๋ยวค่อยฟังกันที่เกียจละ เงินกูเยอะกว่าจีนหรอกูภูมิใจว่ะเงินกูเยอะกว่าจีน เฮ้ยไม่เอาเอาคันนี้เอาอันนี้มา
เอ้าเงินมึงเยอะกูได้ไงเนี่ย
ไม่เอาเอาคันนี้มาเอาคันนี้มาแข่งกับแมคลาเรนมาแข่ง
เอ้ย
เอ้ยเอาแมคลาเรนดิ เออดีละ
อ่าเดี๋ยวเราต้องปักหมดเลย
ว่าเดี๋ยวรถกูตก map แน่เลยกูว่า ไอ้จีชิน
อะไร
เดี๋ยวรถกูตก map
บอกจะเป็นมา
โอเค
อย่าละอย่าตาย
นี่นะคนดูผมว่ารถคันนี้ก็เป็นรถที่ดีเลยนะ เพราะว่าผมชนะว่ะไอ้จีนมึงมึงแต่งอะไรปะเครื่องเครื่องยนต์มึงเต็มปะ
เต็มมากเลย
มาแข่งกัน เรางบประหยัดเราใช้ทวินเทอร์โบพอ พุ่ง
ยิงยางแม่ยิงยางนะกูยิงยางเลย
พุ่งเฮ้ย โอ้ย
โอ้โหแล้วกูยิงยางอ่ะ
ไอ้จีนนำว่ะไอ้จีนนำว่ะไม่ได้ละมันดู เอ้าแล้วกูชนะไง
เนี่ยอย่างเงี้ยตลอดเกม อย่างเงี้ยเนาะไม่ออกได้ไง ประเด็นคืออยู่สู้ไงประเด็น
ไม่เป็นไรลองความเร็วแมคลาเรนไง
ความเร็วของกูเท่ามึงนะสี่ร้อยยี่สิบห้า เออความเร็วของกูเท่ามึงนะสี่ร้อยยี่สิบห้า
ที่สองเลยเปิดมาก็ที่สองเลย เฮ้ยลองลอง
เรื่องความเร็วของกูเท่ามึงนะสี่ร้อยยี่สิบห้า
ของกูประมาณสี่สิบปีแน่เลย
ของกูประมาณยี่สิบแปด
โห ไม่รอดแบบไฮเวย์ผมว่าแข่งก็ได้อยู่นะ ไม่ดีไม่แย่ ผมว่าไฮเวย์น่าจะเป็นดีที่สุดเลย
โอ้ย
ไม่ก็ circuit สำหรับรถคันนี้
มันนะกัน
เอาเป็นว่าสามเจ็ดวิว่ะเอาว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ละกัน บ๊ายบาย